อันนี้ก็จะเป็นสนามใหม่นะเดี๋ยวไปดูกันครั้งแรกเลย first เลย first game เลย ชื่อสนาม
อือ
ว้าว ว้าวอะไรเนี่ยนี่ก็ในเต็นท์เหมือนเดิม
อุ้ย
อุ้ยต่อเฮียมัน street เลยนี่หว่า
อุ้ย โอ้
โอ้เป็นบ้าน
ผมดูผีแป๊บ
บรรยากาศดีนะยามมือแรงมือนี้นี่
เฮอร์ไมโอนี่ปะเนี่ย
ไหน เฮ้ยเฮอร์ไมโอนี่เหรอ
เฮอร์ไมโอนี่ใช่เฮอร์ไมโอนี่
ไอ้อีดอกดีมาอีกแล้วเหรอไอสัตว์
<chuckles>
เดี๋ยวกูเองเฮียเหอะ
เฮอร์ไมโอนี่ว่ะ
อีเฮอร์ไมโอนี่อีกแล้วอ่ะ ไอสัตว์วันก่อนมาฆ่ากูวันนี้กูมาล้างแค้น
<chuckles>
สนามใหม่ด้วยมาดิ ไม่ได้แคร์ ฮัลโหลมึงมาเลย
โอ้
ไมโอนี่เหรอ
รอบนี้เป็นบ้านคนเลยว่ะ
อุ้ยตรงนั้น
ไม่แต่บ้านร้าง
ไม่รู้เฮ้ยทีวีเปิดอยู่
ผมส่องห้องน้ำแป๊บ
ต่อตรงนี้มันตีเชื่อมว่ะอุ้ย โอ้โหข้างในยังหลอน
โอ้โห
นี่ไงเขานี้ทุบเหรอ ฮัลโหลเฮอร์ไมโอนี่ เฮอร์ไมโอนี่ฮัลโหล can you blow job ฮัลโหล เฮ้ยไปเอาจะบอกนะไปได้อีกเหรอ
โอ้ไม่ทางตรง
นี่ไปไม่ได้แล้วข้างในมีเด็ก เดี๋ยวกูเตะก้านคอเลยนะเด็กเนี่ย โอ้ต่อเฮียห้องเยอะจัดเลยอ่ะ โอ้โห
โอ้
อุ้ยห้องเยอะจัดเลย
ไล่สองห้องก่อนโอ้โห
อันนี้ห้องนอนนะ มีที่เขี่ยบุหรี่แสดงว่าอันนี้เป็นห้องนอนนี้แน่นอน ไม่ใช่บาทหลวงอ่ะบอกเลย อุ้ยดูดิ กางเขนว่ะ
สองไม่มีห้องนี้ไม่มีโอเค
ตันแล้วปะ
หุ้ย
แค่นี้น้องตกใจเหรอ
สะดุ้งไงพี่สะดุ้งเสียง
ระดับ เฉยๆว่ะไอเนี่ยดูดิอะไรอะ
<chuckles>
EMF 4
เฮ้ยพี่ห้องนี้ห้องนี้พี่ห้องนี้เลยห้องนี้เลยพี่
ห้องนี้แหละ
นี่นี่
มีเหรอส่องกระจกเจอเหรอ
ใช่ใช่สองเจอสองเจอสองเจอ
ส่องเจอแล้วก็เอาเลยครับมา โหไกลอยู่เนี่ยต่อ
เอานี้ปุ๊บ
เอาของมาน้อง เฮ้ยอะไรอะ EMF ผมว่ายังไม่น่าจะ5นะ
แล้วก็ วาดรูป
อุ้ย What the
อ๋อ <chuckles>
อันนี้อ่านว่าอะไรวะถ้าอ่านเนี่ยต้องมีอะไรแน่นอนเฮ้ยผีร้องเพลงกูฟัง
จี มึงไม่นี่บอกร้องเพลงเหรอพี่
อ่านว่า limbo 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 LIM ลิม อุ้ย อุ้ยต่อห้องลับเปิด
เอ้ามีรับด้วยเหรอพี่
กูพูดว่า limbo มันเปิดเลยอ่ะ
โอ้
อุ้ยแล้วไปได้ด้วยต่อ
ย
อุ้ยทำดีจัด แม่จะโว้ย ข้างในมีอะไรอ่ะเดี๋ยวนะกูโดนอะไรปะเนี่ย กูรอน้องก่อนว่ะกู เฮ้ยกูราชาอ่ะโทษทีขอดึงหน่อยละกัน
<chuckles> ผมไปเอากล้องมา
Will with come for you Will with come for you We อ๋อ we will นี่หว่า We will come for you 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 ไม่มีเหี้ยอะไรวะ อะไรอะ We will come for you
อุ้ย
ต่อ
เขาดูว่ะ เฮ้ยขำด้วย ผมเอาของมาตั้งอยู่พี่ อุ้ย
โอ้ยเฮีย
สะดุ้งหมดเลย
เมื่อกี้ EMF 5เหรอ EMF 5เหรอผมไม่ได้สังเกตเลย5เปล่าทุกคน มันเขียนบอกเฉยๆผมไม่รู้อ่ะเพราะมีอะไรอ่านผมก็ลองอ่านดูเผื่อมันจะมีแบบ ปฏิกิริยาเหนือธรรมชาติใช่อีเวนต์ต่างๆ
อีเวนต์ เทียนแล้วก็ spirit box
เฮ้ยเฮียอะไรมาโยนอะไรตรงกูเนี่ย
ประเด็นคือชั้นสองขึ้นได้ด้วยเนี่ย
เฮียอะไรวะ ต่อขอ spirit box หน่อยน้องพี่จะ talk กับมัน
ผมกองไปพี่
EMF มันยังไม่5นะเนี่ย มาร์ตี้สวัสดีเพื่อนไม่มาเล่นกับกูล่ะอยู่ในดิสเนี่ย มึงอยากเล่นก็เข้ามาเลย อย่าไปเขินอย่าไปอาย ผมอยากให้พูดแล้วกระจกแล้วมันโผล่ออกมาที่ผมคิดมันจะโผล่ออกมาเว้ย
เอ้า พี่
We
พี่หยิบรูปไปเหรอพี่
will come for you ฮะไม่ได้หยิบ
พี่หยิบรูปไปเหรอเอ้ารูปหาย
มึงเอาเข้ามาแล้วไงเฮีย
ใช่พี่ผมมาตั้งไว้แล้วพี่รูปมันหายเลยพี่ อะมันเปลี่ยนที่
ใช่ เฮียมันเปลี่ยนได้ไงไอ้ต่อ
เฮ้ย
ไอ้เฮียผีเปลี่ยนรูปไปด้วยเหรอวะต่อเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ที่ลูกตัวนั้นมันหายคือมันเอาไปซ่อนแต่นี่มันซ่อนกาก <laughs> เรามันซ่อนเราหาไม่เจอ
สัตว์ ไอ้เฮียเอ้ย
เยอะ มันซ่อนเนี่ย
จานกากเขาด้วยไอ้สัตว์เต็มเต็ม ผีมึงว่าผีเหรอไอ้ต่อไอ้เฮียมึงลบหลู่กันไปเปล่าไอ้สัตว์บางทีอะ
โอ้พี่มันก็เหมือนเราแบบโอ้โหพี่รอบที่เราหาไม่เจอนะพี่แต่รอบนี้มัน
แล้วมึงไปไหนเนี่ยไอ้เฮีย
ไม่ผมไปเอากล้องพี่ของไม่ครบ
เว้ยCan you talk? Can you talk? Can you talk?
รอบนี้ผีซ่อนกากแต่รอบที่เราโอ้โหไม่หาไม่เจอ
ต่อต่อมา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 ต่อshow yourself.
โอเค
Show yourself.
Spirit Box
Give us a sign. Give us a sign. Show yourself. Spirit Box 1แล้วก็โอเคตอนนี้เรา ไม่น่า freeze นะผมตั
เหลือหลักฐานเดียว
ด freeze
ตัดฟีดเหลือเชคกับโกโกโปร
ยังตัดอะไรในมือไม่ได้นะมันยังไม่แตะอะไรให้เลยอะ
พี่แต่มันแต่รูปภาพพี่เช็คได้ปะหรือไม่ได้
อะไรนะ
มันเคลื่อนย้ายรูปภาพอะพี่รูปของเราอะ
ไม่ใช่มันต้องวาดเท่านั้นต่อ
มีกล้อง
มันต้องวาดเท่านั้น มันตอบพี่แถวๆตรงนี้แหละห้องมันอยู่ตรงนี้จริงๆแหละที่มันทำอินแท็กตอนแรกเนี่ย นี่ไงมึง
อุ้ย ไปดูห้องลับดิ โอ้ต้องเรียกแน่นอน หึ เอ้าเฮ้ยรูปหาย
เฮ้ยอะไรอ่ะ อีกแล้วเหรอวะ อยู่ไหนไอ้ต่อ
เนี่ยวะอ๋อเจอนี่โอ้โหแม่งซ่อนกากจริงด้วยพี่
ไอ้เหี้ย
โอ้พี่แต่ผีเราพี่เราไอ้นั่นน่ะแม่งซ่อนโคตรโหดเลยพี่
หาไม่เจออ่ะทั้งหลังอ่ะไอ้เหี้ยอันนั้นไม่ของจริง
หาไม่เจอ เลยเออ
ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่น่าจะไม่เท่าไหร่
ไม่รู้เท่าไหร่ใช่
ไอ้ต่อ EMF มันไม่ห้าว่ะ เราตัดได้เลยปะวะ
เอองั้นก็ ถ้า EMS ไม่พี่ตัด EMS เลยพี่ตัด EMS ได้เลยเพราะว่ามันไม่มีบอก ถ้าติ๊กคือจะไม่มีผี
Fingerprint ตัดได้เลยไม่มี เหลือสองอย่างแล้วเนี่ย
โอเค
เหลือวาดรูปกับเนี่ย ESG เนี่ย
ถ้าเฉดก็คือต้องที่มืดไอ GoPro ไม่รู้ GoPro
เดี๋ยวพี่ถือกล้องไว้นะ
เดี๋ยวผมไปดูกล้องก่อนเพราะว่ามันต้องสังเกตไอ ESG หนักๆเลยอ่ะมัน
ไปด้วยต่อไปด้วยไอสัตว์ อยู่ไหนรอกันด้วยดิ
เออ เออผมอยู่ห้องนอนแล้วพี่เออพี่ปิดไฟแล้วใช่ไหมในห้องนั้นอ่ะเผื่ออยู่เผื่ออยู่ๆมันเปิดเงี้ยรู้เลยว่าไม่ใช่มันเฉด
ไม่ได้ปิดกูออกมาเลย <laughs> รอกูด้วย เหี้ยต่อก็จะออกนอกบ้านนะแต่ผมเข้าไปเล่นทีไรอ่ะผมแบบผมไม่ได้ตลอดผมไม่ได้ออกมาเลยอ่ะ
พี่ มันเอารูปไปซ่อนอีกแล้วพี่
ไหน
นี่ในกล้องนึงพี่ดูกล้องดิ
มึงวางไว้ตรงไหนล่าสุดอ่ะ
ก็หน้ากล้องเลยพี่เนี่ยก็หน้ากล้องเลยอ่ะ ก็คือเออพี่เห็นไอ้ก้อนกลมๆป่ะพี่นั่นแหละผมมองไปข้างหลังมันเลยอ่ะ
ใช่เหรอไอ้เครื่องหมุนนะ
เออใช่
ไอ้เหี้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันหมุนในกล้องกับไอ้ผมนี่
มึงดูประวัติ ผีนี่ตัวไหนมันชอบซ่อนรูปซ่อนอะไรนี่ปะวะกระดานวาดรูปอ่ะ
คือผมดูนะก็คือถ้ามีนี่ก็
ไม่คือตอนนี้เหลือเฉดกับไอ้โป้ตัวเดิมเลยสองตัวเนี้ย
เฮ้ย ผมว่าไอ้โป้พี่ไอ้โป้คือ มันชอบซ่อนลูกหรือเปล่ามันเกลียดลูกหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ก็คือไอ้ตอนนั้นนะที่ผมจะไม่ผิดใช่ปะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใช่ตอนนั้นหรือเปล่าไอ้ก็คือตอนที่ไอ้โป้มันซ่อนรูปที่เราหาไม่เจออะ
อ๋อตอนนั้นคืออ๋อ
ใช่ปะ
เฮ้ย
ใช่โป้ป่ะในตอนนั้นอะ
ไม่ใช่ตอนนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ตอนนั้นมันเป็นออนเลียวกับโกเลียวถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นอะ
อ๋อเออใช่ใช่หรือว่าไอ้โป้มันข้อเสียคือมันซ่อนรูปกาก
อันนี้ก็คือถ้าเป็นเฉดไม่ชอบไฟเนาะ เราลองไปปิดไฟต้องไปเข้าไปปิดไฟว่ะเดี๋ยวพี่ไปปิดไฟ
ใช่
เข้าไปปิดไฟเอ้ยเราไปด้วยกันทั้งคู่เลยดิต่อแล้วค่อยออกมา
ได้พี่ ได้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 
ไปดูด้วยไอ้กรอบรูปอะไรอยู่ไหนอะมันเอาไปไหนกันวะรอบเนี้ย
มัน เป็นอะไรกับรูปไปเยอะ
กูว่าเรามีหาไม่เจอแล้ว
เป็นนัดหนี มันเป็นไรพี่มันซ่อนกากไอ้หมอเนี่ยมันซ่อนกาก มันอยากเลียนแบบไอ้พวกโกโลไอ้พวกเนี้ยมันอยากเลียนแบบไง แม่งไอ้นั่นแม่งซ่อนแบบหาไม่เจอเลย
มึงก็ไปว่ามันไอ้เหี้ย มันจะซ่อนดีกว่าเดิมมั้งอะ
พี่ก็ดูมันซ่อนแต่ละครั้งไอ้พี่ โอ้ปรับเกิดมาในการพัฒนา
มันเกมมันเพิ่งเริ่ม
ผมมาฝึกงาน
เดี๋ยว
<laughs> แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงเฮ้ยกูผิดห้องว่ะ
โอ้
ไปห้องไปห้อง
ตรงนี้ปะ ตรงนี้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 
อุ้ย
แล้วปิดไฟตรงไหนอะ อ๋อนี่ไงตรงนี้ปะ เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยไอสัตว์ มันเอากูเลย
พี่รูปเอาผมหารูปก่อนนะอ๋อโอ้โหอยู่นี่โอเคละ
อุ้ยอะไรอะอะไรอะอุ้ยอะไรอะ
ผมมาซ่อนรูปกากจริงเลยพี่
ไหนมันอยู่ตรงไหนอะ วางดิวางดิ
นี่นี่นี่เนี่ยปกติผมวางตรงนี้พี่เนี่ยเพราะว่าจะได้เห็นทั้งคู่เลย
เฮ้ย เออเฮ้ยต่อแต่มันไม่วาดนะเว้ย ใช่ไหม
ใช่ อุ้ยพี่แต่อุ้ยเทียนติดปะ หรือว่ามันติดอยู่แล้ว
มันติดอยู่แล้วป่ะ
อืมต้อง
เอ้า
ไปดู
โอ้อย่างนี้ไฟดับมันเปิดไม่ได้เนี่ยต่อ
ใช่ แต่เราค่อยสังเกตเทียนกันได้พี่มันมีเทียนอยู่ข้างหลังพี่เทียนมันอะถ้าเกิดมันจุดเทียนแสดงว่าไม่ใช่เฉด
เอาไงอะ โอเคโอเคกลับ จะกลับไปดูได้เหรอ
โอเคครับ
ในเมื่อไฟมันแตกไปแล้วอ่ะ
ก็ได้พี่ได้ได้ได้ มันมีเทียนอยู่ข้างหลังพี่เทียนอะ
โอเคโอเค เดี๋ยวเกมหน้ามาตีเล่นด้วยรอแป๊บนึงนะเว้ยเพื่อน
เทียนตรงโต๊ะผมจำได้อยู่
เดี๋ยวจะจบไปแหละ เพราะว่ามันเหลือแค่ตัวเดียวละ ไหนวะ เฉดไม่ชอบไฟแต่ไฟแตกแล้วอ่ะเพราะเราไปเปิด
เฮ้ยพี่เมื่อกี้ โอเคไม่ใช่เฉดแน่นอนเมื่อกี้มันจุดเทียนเมื่อกี้ผมมาปุ๊บเทียนมันดับพอดีไง
ทำไมอ่ะ
แล้วรูปก็หายแล้ว
เฮ้ย เฮียแป๊บเดียวเองนะเว้ย ไอ้ต่อแล้วเมื่อกี้พี่เห็นไฟทางซ้ายมันเปิดด้วยอ่ะใช่ปะมันเป็นคนเปิดเหรอ
ใช่ใช่ไม่ไม่ไอ้นั้นอันผมไม่มั่นใจแต่ว่าตรงเทียนอะ แต่ว่าตรงเทียนอะมัน
เทียนไหน เทียนขวาบน
เทียน ไม่พี่เทียนเออเทียนตรงไอ้นั่นอะตรงหลังข้างหน้าเราพี่ข้างหน้าเรามันจะมีเทียนที่มันมืดๆอะพี่ ผมเห็นเทียนมันเพิ่งดับเมื่อกี้ใช่มันคือผมเข้ามาปุ๊บเทียนมันดับพอดี
มันเปิด อ่ะงั้น กูเชื่อมึงนะถ้างั้นอ่ะ
ผมว่าไม่ใช่เฉด ได้พี่ผมว่าไอ้โกโป
ไอโป้ไอโป้งั้นเรียกไอโป้นะถ้างั้นอ่ะ
ไอโป้
เฮ้ยแต่อยากให้เครื่อง
ได้เลยพี่
ESG มาทำงานหน่อยว่ะแม่งไม่ค่อยทำงานเลย อันนี้ลองเชื่อต่อนะถ้าผิดผมไม่รับผิดชอบนะ
<chuckles> ผมว่าใช่พี่ผม confirm
ไม่ได้ผ่านมันไม่ได้ผ่านมือราชาเขาไม่ได้ผ่านมือราชาเดี๋ยวโทษที ไหนดู quest ดิเร็วๆเอ้าทำไมมี quest เดียวอ่ะมึงเลือกยังไงต่อ
เลือกแล้วพี่เลือกแล้ว ก็คือใช้ไอ้นี้เพื่ออ๋อหาอ๋อหาอ๋อใช้กระจกหาผีตาย
ไม่มี ไปไปไปเหลือมันมีแค่อันเดียววะเฮ้ย
ใช่ใช่เมียนเดียว
ไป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  จะรูปหายอีกแล้วเนี่ยจะบอกนะไอ้โป้มันชอบซ่อนรูปอะ
เออผมว่าไอโก้ชอบซ่อนรูปพี่
ลักษณะเด่นเลยนะ
เชียไอโป้
ไอ้เหี้ยโป้
เหี้ย
ผีมัน
คือว่าผมเพิ่งวางนะไม่ง
เอา จริงๆผีมันอะ
คือเราเผลอไปเดียวปุ๊บมันหายไปเลยเว้ย
มันอ่านว่ากุยโป้อะกุยโป้อะ ผีมันชื่อกุยโป้ไว้เอาจริงอะ
แล้วไอโป้ดีกว่าพี่มันเรียกง่ายกว่า
เรียกมันไอโป้ครับ ไหนต่อมึงไปดูดิ รอบนี้กว่ามึงหาไม่เจอหรอก
ผมหายพี่
บ้านมันใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวกูรอถ่ายรูปนะ แต่แบบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงเห็นกระถางนั้นปะ
ไหนพี่เนี่ยพี่เนี่ยเทียนเนี่ยเทียนที่ผมบอกตรงเนี้ยเนี่ยเทียนตรงเนี้ยพี่
อ๋อมันเปิดเหรอ
เทียนเปิดพี่มันเปิด
เออใช่ใช่
ไม่อยู่ไหนวะนึงนะ
ไปแล้วไอสัตว์ เฮ้ยแล้วไอ้
ตรงนี้มี
กระดานวาดรูปก็หายต่อเฮียหายเลยยาวๆเลยอ่ะ
เออหายไปเลย โอ้แสดงว่ารู้ปุ๊บคือมันนักไปเลยเว้ยพี่ถ้าเกิดเรารู้มันอะ เฮ้ยโป้มันเกลียดรูปภาพกันไหมวะ
เฮียไอสัตว์
<chuckles>
บอก
ไอโป้ผู้ซ่อนรูปอะ
กูไม่วาด ชั้นบนเปล่าน้อง
เออผมว่าชั้นบนก็ได้นะพี่แต่ผมปึ๊บปึ๊บช่วยรอบนึงโอเคไม่มี
ชั้นนี้ดูดีๆดูดีๆข้างล่างมันก็มีแค่นี้เนี่ย
โอเค ไม่เดี๋ยวห้องนี้ห้องนี้น็อกปะ
ตรงนั้นไปไม่ได้ตรงนั้นไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้
โอเค
เขาว่ากันว่ามันมีชั้นสองนะเราลองมันจะต้องมีบันไดปะ ไม่เราก็ส่อง
มีพี่มีขึ้นได้ด้วย
ไปเรื่อยนั่นแหละ นี่ไงบันได ดูห้องน้ำที่เผื่อนั่งขี้อยู่ อันนี้คือเป็น quest ที่เขาให้เราหานี่นะครับวิญญาณคนตายนะ
ไม่มี
โอเค ชั้นสองขึ้นเลยน้อง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีเลขด้วยพี่
อะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
เนี่ยพี่ มันหันมันประตูปิดประตูปิดประตูปิดประตูหน้าปิด
เหี้ยต่อไอ้สัตว์ เหี้ยมันทันแล้วเหรอ
ไม่ใช่มันหันพี่ประตูหน้าปิดผมเห็นอะ
ยังหรอก กูดูดิ มันไม่เข้ามาหรอกต่อบ้านโคตรกว้างเลยมันจะมาถูกได้ไง ถูกไหม
จริงพี่แต่ว่าไอ้ตรงเมื่อกี้ผมส่องมาเอ๊ะอ๋อหรือว่าเป็นตัวเลขปะตัวเลขการตายปะ
แล้ว
เดี๋ยวผมไปดูเคสก่อน
เออ มึงหลอนปะเนี่ยเฟซเสร็จแล้วเยอะเสร็จแล้วมั้ง ตรงนี้มันที่นั่งริมระเบียงมาต่อเฮ้ยโคตร
อุ้ย
feel อะ feel แม่งโคตรได้อะตรงเนี้ย
เหี้ย
ก็คือแบบ
อุ้ยตรงนี้ก็มีด้วยเนี่ย
สับรัวตรงนี้เลยอะตรงขอบเนี่ยระเบียงเนี่ย
เดี๋ยวพี่เนี่ยตรงเนี้ยพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่ส่องเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะมีรูปมันจะมีตัวเลขอยู่อะ
ไหนวะตัวเลขอะไรวะ
เนี่ย
เออว่ะ 915
เนี่ยแต่ประตูปิดอะพี่ดูดิ
9/15
เนี่ยเปิดละ
เปิดแล้วเปิดแล้ว9/15ใช่ไหม
ใช่ใช่ อ๋อ quest เสร็จอ๋อเป็นเสียงโอเค quest เสร็จแล้วพี่
เสร็จแล้วเหรอ
อ๋อ time of the ghost death โอเคเป็นถูกแล้วพี่ time ก็คือไอ้นี่มันตายตอนนี้นี่แต่ตอนเวลา9:15
หรอ
อืมใช่ อันนี้ก็
เสร็จแล้วดิ ต่อไปคืออะไรต่อ
ให้ตั้งเวลาแห่งความตายผีที่เป็นนาฬิกาแขวนอยู่อ๋ออ๋อให้ตั้งเวลาผีที่ตายก็คือ9:15
ไหนตั้งตรงไหนอะครับน้อง ไปหานาฬิกาในบ้านเหรอ
หา ใช่ใช่นาฬิกาในบ้าน
ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดอันเนี้ยมัน quest เดียวใช่ไหมเราจะได้ตังค์แบบเท่าเดิมป่าวะ ปกติมี3 quest นะ
เออผม ใช่ผมว่าใช่นะ
อ่ะเดี๋ยวลองหานาฬิกาแล้วก็ปรับเป็น9/15เนาะ
ใช่พี่
โอเคไป แล้วเราเดินมาเราเจอนาฬิกาบ้างไหมอะ
ผมจำได้ผมเจออยู่ห้องห้องที่มันซ่อนรูปอะนาฬิกามันตกอะแต่ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
ไหนชั้นบนชั้นล่าง
ชั้นล่างชั้นล่างพี่ชั้นล่างแต่หาชั้นบนก่อนไหมพี่
ดูชั้นไม่ดูชั้นบนก่อนก็ได้นะให้มันเคลียร์ไปเลย
เออให้มันชัวร์ อ๋อมันซ่อนอยู่นี่พี่รูป
อะไรรูปอะไร
เฮียไอโป้ไอโป้มันมาซ่อนรูปอยู่นี่อุ้ย
นั่นไงเฮียมันโมโหน่ะ
นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่เจอแล้วพี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ไง
นี่ไงมันพยายามจะสื่อไอ้ต่อว่ามันอยู่ห้องเนี้ย
นาฬิกา โอ้
เฮีย
นี่นาฬิกามันปรับไงวะ
อย่างหลอนในสัตว์
9 โมง
95 95ต่อ นาฬิกาแขวนอยู่เนี่ยนาฬิกาโบราณ
เออ ห้า ห้า 10 15 95ก็ต้อง
มึงปรับอะไรนานจังวะ เฮ้ยเหี้ยต่อไอ้สัตว์
เรียบร้อย
เรียบร้อยเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ ปิดไฟปิดไฟใส่ก่อนเข้าห้องนอน มีศพวะต่อ
ไม่ไอโปไอโปไอ
เฮ้ยมันมา
ไม่พี่
มันมาไอ้โตไอ้โบ้มันเอาจริง
อีโบมาจริง
ไปแล้วเนี่ยเสียงเงี้ยไม่อยู่แล้ว
ไปพี่เออพี่ปรับนาฬิกาเลยพี่
แต่มึงไม่ปรับเรา
พี่ให้คนดูเห็นว่าเป็นยังไง ไม่พี่ก็ผมตอนแรกผมปรับแล้วผมไม่รู้ถูก95พี่
โอเค 90มึงปรับนานจัดอะไอ้เหี้ย ไหนวะ95ปรับไงนะโอ้
กด E พี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ย95เอาเหี้ยแล้วออกไงนะเอา
กด E พี่กด E ครั้งหนึ่ง
95 95แล้วเนี่ย
เออผมหรืออ๋อหรือว่าต้องตั้งนาฬิกาทุกบานเลยพี่
มันมีกี่นาฬิกาก็ไม่รู้ไงประเด็นอะ
ผมไม่แน่ใจพี่แต่โอเคไม่เสร็จอะ
ไอต่อ
ผมว่าใช่พี่
อุ้ย
ไม่ได้หันพี่ไม่ได้หันพี่
โอ้ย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 เฮียหน้ามืดหน้ามืด ห้องนอนเด็ก จริงๆตัวนี้มันอ่านได้ป่าวะกระจกอะ อยากอ่านวะ อ่านว่าอะไรวะอ่านไม่ออกว่ะแม่งเละจัดเลยตรงเนี้ย อ๋อ
อุ๊ยมันทันพี่มันทันมันทันมันทัน
เออวันนี้มัน8นี่มา <laughs> โอเค โอเค เฮ้ยอะไรอะ
มันทันพี่มันทัน
8หรือ9 95ใช่ไหม
เก้า 95ใช่95 95
กูตายมาต่อ
ฮะ อืม
โดนคิวมีไอ้โป้
โอเคเลิกงานแล้วพี่เลิกงานแล้วเลิกงานแล้วพี่เลิกงานแล้ว
ต่อตอนนี้95แล้ว 100%
โอเคงั้นก็แสดงว่าต้องมีนาฬิกาอื่นพี่
ก็95แล้วป่ะทุกคน อ่านว่าบัดดี้แมรี่อ่ะเฮ้ยของฝรั่งเขาไอ้นี่นะ6 7 8เออเนี่ย95แล้วนะอะ มีรายการอื่นอีกเหรอวะ
ต้องหาดูอะพี่
เยี่ยผีถ่ายรูปกูไอ้สัตว์มึงคิดดูดิ
ดูห้องน้ำก่อน
เฮ้ยตอนนี้หลอนว่ะเฮีย
เฮียไอโป้เอาจริงว่ะ
กูไม่กลัวหรอกนะ เขาบอกว่ามันมีประมาณ3 เรือนครับ แล้วพวกนี้ปรับได้ปะ
ไม่ได้
จะเป็นแบบ
โอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วพี่เจอแล้วเจอแล้ว
ปรับเลย
มาแล้วพี่มาแล้วพี่
มาเฮียเลยไอ้สัตว์มันออกมาหลอก
ตกใจ
เฮียแม่งหลอกกูซะ ยายแก่ๆเลยอะ กูเจอเลขอันนึง
โอเค95เรียบร้อยละ อุ๊ยน่าจะได้แล้วปะ โอเค
โอ้ย
โป้ไป
รับซับ
โบโอเคจะทำให้พี่ไอโบนะมันอ่อนแอมันไม่ชอบลูก
สะดุ้งชิบหายเลยแม่งแต่ละช็อตออกมาหลอกนะ เสร็จแล้วเหรอวะ โอ้อันนี้ไม่มีฉากอะไรเลยก็แค่ปรับนาฬิกา เฮ้ยต่อมานี่ก่อนมาต่อทำนี่ก่อนดิกูอยากลอง Bloody Mary ว่ะ เสร็จไหม quest อะ
โอเคเสร็จละเสร็จ
ขึ้นมากับพี่ดิ เรามาแบบ
ได้พี่
ฝรั่งเขามีความเชื่อมากนะไอ้เล่นหน้ากระจกเนี่ยแล้วพูด Bloody Mary อ่ะ5 ครั้งมั้ง ลองดิ เนี่ยมึงดูกระจกเนี่ยมันเขียนว่า Bloody Mary อ่ะ
อ๋อเนี่ยนะ
เออเอาดิ
Bloody Mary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 
Bloody
Bloody Mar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 y
ไม่เป็นไรกับพี่
มึงไม่เห็นเหรอก๊อกน้ำที่ไหลออกมามันเป็นเลือดนะเนี่ย
อ๋อเนี่ยจะค่อยๆมาปะ ต้องพูดไปเรื่อยป่ะพี่
Bloody Mary Bloody Mary Bloody Mary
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 Bloody Mary Bloody Mary Bloody
Bloody
Bloody Mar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 y Bloody
Bloody Mary
โอ้ยอีดอกเล่นตัวไอสัตว์ไปดีกว่า
โอเคจำไว้ว่าไอโกโปมันไม่ชอบรูปโอเค จะซ่อนรูปตลอดเลย
ไอกุยโปไอ
ไอโบไอโบ
เฮ้ยนี่รถอยู่นี่ โอ้ย
โอเคอ๋อแสดงว่าไอที่ไม่มีข้อมูลคือน่าจะให้เราสืบเองพี่
โหได้1,500ไอโต
จริงด้วย
ได้1,500
โอ้แสดงว่าไม่เกี่ยว quest เยอะ quest เยอะพี่
อุ้ยสนามนี้คือได้ตังค์เยอะกว่าเดิมมั้ยเนี่ย